ลุกน้องใบเตย วอนอย่าแอบอ้างชื่อในการเสนอข่าวที่ไม่ได้รับอนุญาต ยังคงเป็นประเด็นที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ และจับตามองความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีนักร้องสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนถูกคุมตัวเข้าเรือนจำจากคำสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ซึ่งต่อมาทางด้านศาลไม่ได้ให้ประกันตัว เนื่องจากพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง และมีผู้เสียหายจำนวนมาก หวั่นถ้าปล่อยไปอาจหลบหนี ล่าสุดทางด้านลุกน้องสาวใบเตยได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าลุกและครอบครัวทั้งสองครอบครัวยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์สื่อใดๆในตอนนี้นะคะ ขอความกรุณาพี่ๆสื่อมวลชนทุกสื่อทุกสำนักงดติดต่อไปยังคุณพ่อคุณแม่ของพี่เตยและพี่แมนนะคะ ลุกขอชี้แจงว่าทั้งตัวลุกเองและคุณแม่ป่องพิมพ์แขไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวไหนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไม่แอบอ้างชื่อของลุกและแม่ป่องไปใช้ในการนำเสนอข่าวโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สุดท้ายนี้ลุกขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก